ทุกท่านเคยเจอปัญหานี้ไหมคะ เวลาเรารับงานนะคะ เวลาเจ้าภาพมาจ้างงานนะคะ ราคาประมาณ 1,500 ถึง 2,000 บาทนะคะ เราจะปฏิเสธไปเราก็เสียดายใช่ไหมคะ และสำหรับวันนี้นะคะวันนิสามิวสิกนะคะ มีสินค้ามานำเสนอให้พี่ๆนะคะ ทุกท่านนะคะ สามารถรับงานได้ในราคาที่ถูกและคุ้มสำหรับเรามากนะคะ โดยที่ไม่ต้องไปง้อเครื่องปั่นไฟ ไม่ต้องไปง้ออะไรทั้งนั้นนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะพาไปดูไปชมนะคะ ว่าเราจะนำเสนออะไรถึงจะคุ้มนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านเลยนะคะ สวัสดี FC ผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พบกับวันนิสามิวสิกเช่นเคยค่ะ วันนี้เราก็มีสินค้าตัวใหม่มานำเสนอนะคะ สินค้าที่ว่าก็คือตัวนี้นะคะ อยู่ข้างหน้านี่เองค่ะ เห็นเป็นแท่นอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่อะไรนะคะ เจ้าตัวนี้คือแอมรถแห่นะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่มองหาแอมรถแห่นะคะ ไว้ใช้งานนะคะ แนะนำเลยนะคะ ยี่ห้อนะคะอยู่ตรงนี้นะคะ ยี่ห้อ db audio นะคะ รุ่น dc3000d ถ้าพี่ๆท่านไหนอยากจะลองใช้นะคะ หรือว่าสนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะ พาไปดูไปชมกันก่อนนะคะ ว่าคุณภาพของเขาจะดีขนาดไหนนะคะ วันนี้เราออกนอกพื้นที่นะคะ ไปต่อกันที่รถยนต์นะคะ แล้วก็ลองเทสให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ คลิปที่เราอัดนะคะอัดจากโทรศัพท์นะคะ เสียงอาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนอยาก ดูอยากชมนะคะ เชิญที่หน้าร้านเราได้นะคะ ร้านทวีซาวนะคะ สาขาอำเภอสว่างแดนดินนะคะ จังหวัดสกลนครค่ะ ไปกันเลยค่ะ ไปดูไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะว่าคุณภาพของเขาและเสียงของเขาเนี่ย ดีขนาดไหนนะคะ ไปเลยค่ะแอมรถแห่ของเรานะคะ ตอนนี้เราต่อเข้าไฟ 12 โวลต์นะคะ ไฟรถยนต์นะคะ ดูกันชัดๆนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเสียงให้ฟังกันเลยนะคะ ไปฟังเสียงพร้อมๆกันเลยค่ะ ตู้ที่เราต่อนะคะ เป็นตู้ 18 นิ้วนะคะ 2 ดอกแล้วก็เสียงกลาง 12 นิ้วนะคะ 2 ใบนะคะ อันนี้เราลองเทสจาก โอเคค่ะ แล้วก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการลอง test เสียงนะคะ นี่นะคะ หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ db audio นะคะ รุ่น DC 3000D นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราลอง test กันอยู่ที่รถนะคะ ออกนอกสนามเลยนะคะวันนี้ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะแนวเสียงของเขานะคะ เบสออกเป็นลูกๆเลยนะคะ เบสแน่นมากจุใจมากเลยนะคะสำหรับงานเล็กๆนะคะ แนะนำเลยนะคะ แอมรถแห่ตัวนี้เลยนะคะ แอมรถแห่ตัวนี้นะคะ ไม่ต้องง้อเครื่องปั่นไฟนะคะ และสำหรับงานเล็กๆนะคะที่เรารับแบบราคาประมาณ 1,000 2,000 อย่างนี้นะคะ เราสามารถเอาเพียงแอมตัวนี้ตัวเดียวไปก็ได้เลยนะคะ สำหรับลำโพงที่เราใช้ขับนะคะ คือเสียงกลางนะคะได้ 4-6 ใบนะคะ แต่เราลองแค่ 2 ใบนะคะ ส่วน sub bass ก็ได้ 2 ใบเลยนะคะ 18 นิ้วนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมติดตามนะคะ ฝากด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะอ๋อลืมแจ้งราคาค่ะ ส่วนราคาค่าตัวโปรโมชั่นวันนี้นะคะ อยู่ที่ 6,800 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้แล้วรีบสั่งซื้อกันเข้ามาเลยนะคะ เพราะราคาโปรโมชั่นนี้อยู่ได้ไม่นานนะคะ ราคามีขึ้นมีลงนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยค่ะ แอมรถแห่ db audio นะคะ ราคาโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ 6,800 บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับคลิปนี้มีอะไรมากนะคะบ๊ายบายค่ะ แล้วขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ